เรามาดูกันดีกว่าว่า Apple Watch Series 10 ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยมีอะไรไปกันบ้าง อย่างแรกครับหลักๆเลยปีนี้เนอะ Apple Watch Series นี่ก็ครบรอบ 10 ปีที่เปิดตัวมาพอดี รอบนี้ครับ Apple Watch Series 10 ก็มีการ redesign ใหม่ทำให้เครื่องเนี่ยมันบางลง แล้วก็น้ำหนักเบาลง การ redesign ใหม่รอบนี้ก็ทำให้ขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นมาอีก 1 มิลลิเมตรเหมือนกัน ก็จากเดิมที่เป็น 41 แล้วก็ 45 มิลลิเมตรนะรอบนี้ก็จะเป็น 42 แล้วก็ 46 มิลลิเมตร ซึ่งตัวดีไซน์ครับรอบนี้ก็คือโหดีไซน์ดูกลมกลืน ดูบาง ดูเหมือนเป็นก้อนเดียวกันนะเป็นดีไซน์ที่แบบรู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกแฮะ ดูในรูปดูในตัวตอนเปิดตัวมามันดูแปลกๆนะแต่ว่าดูในชีวิตจริงอาจจะดูดีและดูชัดกว่านี้ขึ้น ซึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดเลยครับก็คือตัวข้างๆเครื่องเนี่ยรอบนี้ลำโพงเนี่ยรูลำโพงรอบนี้ก็คือใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นรูมากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยที่มันจะเป็นแค่แบบเป็นเส้นเล็กๆอยู่ข้างๆเครื่องรอบนี้คือเป็นรูพุนเลยเหมือนกับตัว Apple Watch Ultra เป๊ะ มันก็เลยทำให้เสียงรอบนี้ก็คือชัดขึ้นแล้วก็ดีขึ้น
เสียงดีขึ้นแล้วลำโพงมันใหญ่ขึ้นก็เลยสามารถ
อ่า
ต่อแบบเปิด media ก็คือเอาง่ายๆ Apple Watch เราสามารถเป็นลำโพงตัวหนึ่งได้แล้ว
ใช่ถูกต้อง
ใช้แทนลำโพงบลูทูธได้ก็คือเป็นลำโพงเล็กๆอยู่ตรงข้อมือเรา
ใช่ถ้าใครสนใจอยากจะฟัง TIMited Podcast หรือว่าสนใจอยากจะฟัง Apple Music อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ Apple Watch ฟังได้
พอดแคสต์เขาดีเออต้องฟัง
ใช่ Podcast เขาดี <laughs> tie-in นะครับ tie-in เสียงก็มันก็จะชัดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต่อมาก็คือเรื่องชิป รอบนี้ก็เป็นชิปใหม่เหมือนเดิมเป็น S10 SIP ก็คือเป็นชิป S10 นั่นแหละถามว่ามันเปลี่ยนไปเยอะไหมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะก็ไม่ได้ต่างกับชิป S9 SIP เลยก็พูดจริงก็คล้ายๆกันนะหรือแทบจะเหมือนเดิมเลยนั่นแหละต่อมาครับเรามาพูดถึงตัววัสดุกันดีกว่ารอบนี้นะสำหรับวัสดุครับ Apple Watch Series 10 เนี่ยก็มาทั้งหมด2วัสดุอันแรกก่อนก็คือตัวอลูมิเนียมรอบนี้สี Jet Black ที่เคยอยู่ใน iPhone 7 ได้กลับชาติมาเกิดอีกรอบครับ
ผู้คิดถึงเลยตอนนั้นเพื่อนผมมี iPhone 7 ใช่ไหม 47 Black คือแบบ จับแป๊บเดียวลายนิ้วมือขึ้น
แล้วรอยขนแมวคืออย่างเยอะ
เออรอยขนแมวเยอะมาก
สงสัยน่าจะเป็นการกลับชาติมาเกิดที่กลับชาติมามีปัญหาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ป่ะ
น่าจะใช่
<laughs> อ่ะก็รอดูกันไปไม่ใช่แค่สี Jet Black นะทั้งสี Jet Black Rose Gold แล้วก็ Silver สีดั้งเดิมเนี่ยสีที่เหมือนใน iPhone 7 เลยเนี่ยรอบนี้เหมือนได้กลับชาติมาเกิดแต่ว่ากลับชาติมาเกิดเป็นตัว Apple Watch Series 10 นั่นเองแต่ว่าสี Jet Black เนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึงสำหรับสี Jet Black เขารอบนี้ก็สไตล์คล้ายๆกับ iPhone 7 เลยรอบนี้ก็จะมาเป็นเวอร์ชั่นของอลูมิเนียมแต่เป็นอลูมิเนียมที่ขัดเงาก็คือปกติเนอะอลูมิเนียมของ Apple เนี่ยมันจะใช้เป็น texture ขัดทรายแต่รอบเนี้ยไอตัวสี Jet Black เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ แต่ว่า texture จะไม่ใช่เหมือน Apple Watch ที่ผ่านๆมาที่ทำจากอลูมิเนียม รอบนี้จะเป็นอลูมิเนียมที่แบบขัดเงาให้มันดูเงาดูเหมือนกับ stainless steel สมัยก่อนอะนั่นแหละ ก็ถ้าถามว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง หรือว่าตัวรูปร่างมันเป็นยังไง มันก็เหมือนกับไอตัว iPhone 7 ที่ Apple เคยทำมานั่นแหละ คล้ายๆกัน แต่ว่าในส่วนของ Rose Gold แล้วก็ Silver ก็ยังเป็นอลูมิเนียมที่แบบ ขัดทรายอยู่ก็คือเป็น texture ที่เป็นอลูมิเนียมแบบดั้งเดิมที่ Apple ชอบใช้ใน iPhone ธรรมดา แล้วก็ Apple Watch ที่ผ่านๆมานั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวผมนะ personal มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูไม่เท่าเทียมกันอะส่วนอีก material หนึ่งครับ อีกวัสดุหนึ่งที่ Apple ใช้รอบนี้ ด้วยความที่ว่าเหมือน Apple อ่ะมันน่าจะเน้นให้เครื่องมันเบาลง แล้วก็เน้นพวกน้ำหนักอะไรพวกนี้พอสมควรนะสำหรับ Apple Watch Series 10 เนี่ย เพราะว่าเครื่องมันก็บางลงแล้ว รอบนี้ครับ Apple ก็เลยเปลี่ยนวัสดุมาใช้ไทเทเนียมแทน เมื่อก่อนส่วนใหญ่มันจะเป็น stainless steel กับไทเทเนียมก็มีนะเมื่อก่อน แต่ว่าเมื่อก่อนจะเป็นไทเทเนียมแบบขัดทราย รอบนี้ก็คือมาเป็นเวอร์ชันไทเทเนียมแบบขัดเงาเลย เหมือนจะมาแทน stainless steel นั่นแหละ เพราะว่า stainless steel น้ำหนักมันหนัก แต่ว่าไทเทเนียมน้ำหนักมันเบากว่าไง เหมือน Apple มันเห่อไทเทเนียมมากเลยนะช่วงนี้ นั่นแหละ อ่ะ รอบนี้ครับสำหรับไทเทเนียมก็มีทั้งหมด 3 สีนั่นก็คือมีสี Natural เหมือนกันใน iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 16 Pro มีสี Gold สีทอง แล้วก็มีสีดำ Slate แล้วก็สุดท้ายครับหน้าปัดรอบนี้อ่ะก็มีการอัปเดตลูกเล่นเข้ามาเพิ่ม มีหน้าปัดสวยๆ อะไรพวกนี้มานิดๆหน่อยๆ
เขาไม่โปรโมทอะไรเลยนะว่าแบบเรื่องแบตเตอรี่ของ Apple Watch อะทุกปีเลย
ใช่ก็จะมีโปรโมทแค่
คือจริงๆอ่ะ
Ultra
คือจริงๆอ่ะเอาเครื่องเท่าเดิมก็ได้นะแล้วแบบบอกเลยว่าปีเนี้ยเราเพิ่มแบตให้คุณแบบอัดแน่นมากขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้มันน่าแบบมันน่าจะว้าวมากกว่านะคือ
อืม อาจจะมาในนี่ก็ได้พี่อาจจะมาใน SE ก็ได้
เออ ผมเห็นแบบรุ่นพี่หลายคนที่ออฟฟิศผมนะใช้ Apple Watch แล้วแบตหมดระหว่างวันต้องเอามาชาร์จที่ออฟฟิศซึ่งมัน ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างแบบ วุ่นวายแอบวุ่นวายแอบวุ่นวาย
เออจริงมันควรจะสเปคเรื่องแบตนิดหนึ่งนะ
อืมแล้วแบบนาฬิกาผมที่ใช้อ่ะคือเรือนหนึ่งก็ไม่ได้แพงมากหรอกประมาณ2-3 พันอย่างเงี้ยแบตอยู่ได้7 วัน รับ noti ได้รับสายได้มีไมค์ในตัวมีลำโพงในตัวคือครบมี
อืม
GPS 2ตัวด้วยแบบ Ultra เลยแบบที่
อืม
Apple Watch Ultra ใช้เลย
งั้นแสดงว่า ของพี่อาจจะเหมือนกับของ Apple นั่นแหละแต่แค่มันไม่มีเซ็นเซอร์ตัวจับสุขภาพเฉยๆไอ้เซ็นเซอร์พวกนั้นมันอาจจะกินแบตก็ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม
เออก็เป็นไปได้นะ
ตัวเรือนเท่ากันแต่ว่าแบตมันหมดก่อน
ใช่ๆเพราะว่า Apple Watch มันจะมีการตรวจอะไรพวกนี้เช็ค recheck อะไรพวกนี้ตลอดเวลา
ใช่แล้วมันอัปเดตแบบ real-time ด้วยไง
เป็นช่วงๆอะ ใช่ ก็นั่นแหละครับสำหรับ overall ของ Apple Watch Series 10 ก็มีประมาณเท่านี้